สวัสดีครับ คืนนี้เรามีเรื่องจากทางบ้านที่บอกเลยว่า หลอนและน่าขนลุกมาก โดยเฉพาะถ้าคุณเคยเดินป่า หรือเคยต้องค้างแรมในป่าลึก เรื่องนี้จะทำให้คุณมองความเงียบเปลี่ยนไปตลอดกาล ผู้ส่งเรื่องใช้ชื่อว่า คุณธันวา เขาเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าที่เคยปฏิบัติงานอยู่ในป่าฮาลาบาลา หนึ่งในผืนป่าที่ลึกและชื้นที่สุดของประเทศไทย เขาบอกเราว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ 5 ปีก่อนครับ ในคืนที่พวกผมสี่คนต้องตั้งแคมป์ค้างแรมกลางป่าฝั่งยะลา คืนนั้นไม่มีฝนตก ไม่มีสัตว์ป่าร้อง มีแต่ความเงียบกับเสียงฝีเท้าที่ไม่มีใครควรได้ยิน เขาส่งเรื่องนี้มาให้เราช่วยถ่ายทอดต่อ เพราะจนถึงวันนี้ เขาเองก็ยังหาคำตอบไม่ได้ ว่าคืนนั้นพวกเขาได้ยินเสียงอะไร ลองไปฟังกันดูครับ คืนนั้นคือคืนสุดท้ายของภารกิจ 5 วันในป่าลึก เราสี่คน ผม แบงค์ พี่นิก และน้องการ ตั้งแคมป์ใกล้ลำห้วยเล็กๆ ห่างจากจุดรถเข้าไม่ต่ำกว่า 15 กิโล อากาศเย็นชื้น มีกลิ่นดินปนใบไม้หมักฝน มันเงียบ เงียบจนผมรู้สึกได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง พี่นิกเป็นหัวหน้าชุด เขาบอกก่อนนอนว่า คืนนี้อย่าเดินออกจากเต็นท์ถ้าไม่จำเป็น ผมหัวเราะเบาๆ ผีกลัวพี่นิกเหรอครับ เขาไม่ตอบ แค่จ้องหน้า แล้วพูดช้าๆ ว่า ไม่ใช่ผี แต่ถ้ามันไม่ใช่คนล่ะ คำพูดนั้นมันทำให้ผมนิ่ง แต่ตอนนั้นยังคิดว่าพี่แกแค่ขู่เด็กใหม่แบบผมเล่น เรานอนรวมกันในเต็นท์ใหญ่ ไฟฉายทุกอันวางไว้ข้างหัว เตรียมตัวหลับ แต่ก็ไม่รู้เลยว่า คืนนี้มันจะมา ผมหลับไปได้ไม่นาน ก็น่าจะสักเที่ยงคืนกว่าๆ เสียงอะไรบางอย่างทำให้ผมสะดุ้งตื่น กลอบ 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 มันคือเสียงฝีเท้า หนักๆ ช้าๆ เดินวนรอบเต็นท์ ตอนนั้นผมคิดว่าอาจเป็นแบงค์ลุกมาเข้าห้องน้ำ แต่พอลืมตาก็เห็นแบงค์นอนอยู่ข้างๆ หลับสนิท พี่นิกกับน้องการก็ยังไม่ขยับ แล้วใคร ผมพยายามไม่ขยับตัว กลั้นหายใจฟัง เสียงนั้นยังเดินวนอยู่รอบเต็นท์อยู่หลายรอบ แล้วก็หยุด เงียบ จนผมกำลังจะหลับตาอีกครั้ง เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีก แต่คราวนี้มันหยุดอยู่หน้าประตูเต็นท์ พี่ ผมสะกิดแบงค์เบาๆ เสียงเบาจนแทบไม่ได้ยิน แบงค์ลืมตาขึ้น ผมชี้นิ้วไปที่ประตูเต็นท์ เราไม่ได้พูดอะไร แค่สบตากัน แล้วพยักหน้าเบาๆ เสียงฝีเท้าเงียบไปแล้ว แต่ทันใดนั้น อืม อืม เสียงกระซิบเบาๆ ดังมาจากข้างนอก ไม่ใช่เสียงคนเดิน แต่เป็นเสียงคนฮัมเพลง มันไม่ใช่ภาษาไทย หรือภาษาใดที่ผมรู้จัก แผ่วๆ เบาๆ เหมือนเสียงกล่อมเด็กจากอีกโลก ผมกลืนน้ำลาย ฟังจนแน่ใจว่าแบงค์ได้ยินเหมือนกัน เขาพยักหน้าแล้วจับไฟฉายแน่น ผมใจเต้นแรง หัวผมตอนนั้นคิดไปถึงคนหลงป่า ผี หรือไม่ก็อะไรที่อธิบายไม่ได้ เสียงนั้นยังคงอยู่ ชัดเจน ใกล้มาก แต่ไม่มีใครกล้าเปิดเต็นท์ออกไปดู แบงค์ตัดสินใจเปิดไฟฉาย เขาเปิดอย่างช้าๆ พร้อมกับรูดซิปเต็นท์ขึ้นนิดเดียว แล้วส่องออกไป ผมมองผ่านช่องเล็กๆที่เขาเปิดไว้ สิ่งที่เห็นคือความว่างเปล่า ไม่มีใคร ไม่มีสัตว์ ไม่มีแม้แต่ใบไม้ไหว แต่สิ่งที่หลอนกว่าก็คือ เสียงกระซิบยังดังอยู่ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ผมกำลังจะพูดอะไรออกไป แต่จู่ๆ พี่นิกก็ลุกขึ้นนั่ง แล้วพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วๆว่า อย่าฟังมัน ปิดหูซะ อย่างเงี่ยหูฟัง ผมกับแบงค์อึ้ง แล้วทำตามแบบไม่คิด ในตอนนั้นผมรู้เลยว่า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรืออุปาทาน เพราะพี่นิกเขาเคยเจอมันมาก่อนแล้ว ผมเอามือปิดหูตัวเองตามที่พี่นิกบอก เสียงกระซิบเบาๆ มันเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ เหมือนพยายามให้เราฟัง พี่นิกหลับตาแน่น แล้วพึมพำเสียงต่ำ ของเขามันแค่ผ่าน อย่าไปสนใจ เดี๋ยวมันก็ไป แต่เสียงนั้นไม่ไป มันกลับใกล้ขึ้น และดังขึ้น ถึงแม้ผมจะปิดหูแล้วตาม จู่ๆ น้องการก็ตื่นขึ้นมา เขาทำหน้ามึนงง หันมองซ้ายขวา แล้วยิ้ม เสียงใครร้องเพลงเหรอพี่ เสียงผู้หญิงเพราะดีนะ ทันใดนั้น พี่นิกพุ่งไปกดหัวน้องการลงกับพื้น แล้วตะคอกเสียงต่ำว่า อย่าฟัง น้องการร้องด้วยความตกใจ และเสียงกระซิบก็หยุดลงทันที ป่าเงียบสนิท เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น แต่สิ่งที่ยังค้างอยู่ คือความเงียบที่ผิดปกติอย่างน่าขนลุก หลังเหตุการณ์สงบ เรานั่งเงียบกันในเต็นท์ ไม่มีใครนอนต่อ พี่นิกถอนหายใจแรงๆ แล้วพูดออกมาแบบไม่สบตาใครเลย ผมเคยมาเจอแบบนี้เมื่อหลายปีก่อน ครั้งนั้นมีน้องคนหนึ่งในทีมเดินออกไปตอนกลางคืน เขาบอกว่ามีคนเรียกชื่อจากในป่า เสียงผู้หญิง เสียงแม่ ผมรู้สึกเย็นวาบตั้งแต่ต้นคอลงมาถึงปลายเท้า พี่นิกพูดต่อ เช้าอีกวัน เราเจอรองเท้าเขาวางอยู่ข้างลำห้วย แต่ตัวเขาไม่เคยเจออีกเลย เสียงนั่นมันไม่ใช่คน มันจะพยายามให้เราหลง เรียกให้เราออกไปหา แล้วเราก็จะหายไป แบงค์มองหน้าผมแล้วกระซิบเบาๆว่า เมื่อคืนมันเรียกใครหรือเปล่าวะ ผมเงียบ เพราะในใจของผมมันแว่วเสียงกระซิบเรียกชื่อผมเบาๆอยู่หลายครั้งเลย เช้ามืดวันถัดมา เราเก็บของอย่างเงียบๆ ไม่มีใครพูดถึงเรื่องเมื่อคืนอีกเลย สิ่งที่แปลกคือ ตลอดเส้นทางเดินออกจากแคมป์ไม่มีเสียงนกเลย เงียบสนิท ไม่มีแม้แต่เสียงใบไม้ไหว ไม่มีเสียงจิ้งหรีด เหมือนทั้งป่าหยุดหายใจ เราทุกคนรู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่ในอีกโลกหนึ่ง แบงค์เดินใกล้ผมแล้วกระซิบว่า มึงดูต้นไม้ดิ มันมีรอยเหมือนโดนขูดรอบๆเต็นท์เราอะรอบเลยนะ ผมหันไปมองตาม แล้วก็เห็นรอยเหมือนกรงเล็บขูดเป็นเส้นวนรอบจุดที่เราตั้งแคมป์ไว้ แต่ที่ทำให้ผมเย็นหลังจนขาอ่อนก็คือ มันมีรอยเท้า เล็กๆ เปลือยเปล่า ของคนเดินวนรอบเต็นท์เรา ขนาดเท่าคน แต่จำนวนรอยมากกว่า10 คู่ เรากลับถึงฐานช่วงบ่าย พอรายงานเสร็จ ผมก็อดถามพี่นิกไม่ได้ เรื่องที่พี่เคยเล่าว่าเพื่อนหายไป สรุปหาไม่เจอเลยเหรอครับ พี่นิกเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบสั้นๆ เจอครับ แต่ไม่ใช่แบบที่คุณคิด เขาบอกว่า อีก3 วันหลังจากเพื่อนหาย ได้ยินเสียงคนเดินวนรอบเต็นท์ตอนกลางคืนอีกครั้ง ครั้งนั้นเขากล้าเปิดเต็นท์ออกไปดู แล้วก็เห็นบางอย่างยืนอยู่ตรงแนวต้นไม้ ตัวซีดขาว หัวเอียง ขาเปลือยเปล่า เหมือนคนหลงป่า แต่ดวงตาว่างเปล่า ไม่มีแววตาแม้แต่นิดเดียว พี่นิกเรียกชื่อมัน แต่มันไม่ตอบ มันแค่ยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น แล้วหายกลับเข้าไปในป่า หลังจากกลับมาไม่ถึง2 วัน กลางดึกคืนนั้น ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาในห้องพัก ก๊อบ ก๊อบ เสียงฝีเท้า เดินวนอยู่รอบบ้านพัก ผมนั่งนิ่ง ไม่กล้าแม้แต่จะเปิดไฟ เสียงนั้นเหมือนเมื่อคืนที่อยู่ในป่า หนัก ช้า และวนไปวนมา แล้วมันก็หยุด เสียงกระซิบแผ่วๆดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ผมฟังออกชัดเจนเลย มันเรียกชื่อผม ธันวา วา วา ผมกลั้นหายใจ น้ำตาคลอเบ้า เพราะเสียงนั้นไม่ใช่ผู้หญิง ไม่ใช่ใครอื่นเลย แต่มันคือเสียงของน้องการ คนที่นอนข้างผมคืนนั้น วันต่อมา ผมรีบไปหาน้องการที่บ้านพัก ประตูล็อก ผมเคาะอยู่หลายนาที ไม่มีใครตอบ จนเจ้าหน้าที่อีกคนมาบอกว่า เฮ้ย การมันลาออกไปแล้วเมื่อวานนี่ พี่ไม่รู้หรอ ผมตกใจ ไม่มีใครบอก ไม่มีคำลา ไม่มีของเก็บไว้เลย ผมกลับห้องด้วยความรู้สึกแปลกๆ แล้วเปิดโทรศัพท์ดูรูปที่ถ่ายกันในป่าครั้งสุดท้าย ในรูปหมู่ ผมนับคนในภาพได้สี่คน ผม แบงค์ พี่นิก และอีกคนที่ยืนอยู่ข้างหลังสุด ผมซูมดูหน้า แต่ยิ่งซูมก็ยิ่งเบลอ ไม่มีหน้า ไม่มีตา มีแต่เงาดำๆ ที่ยืนอยู่ตรงกลาง ผมไม่แน่ใจว่า คนที่กลับมาจากป่าฮาลาบาลา เป็นน้องการจริงๆ หรือเปล่า ถ้าคุณชอบเรื่องผี เราคือเพื่อนกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ